สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ วันนี้จะเป็น Tip and Trick ในการใช้งาน Windows 10 ครับ ต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นแนะนำวิธีการปิด Option Function ที่ไม่จำเป็นใน Windows 10 ครับ เป็นการช่วยในการประหยัดพื้นที่ใน Storage ของเรานะครับ ใน Drive C เนี่ยให้มากขึ้นครับ ก็เรียกว่าช่วยลดฟังก์ชันบางอย่างที่ไม่จำเป็นเนี่ยเอาออกไปนะครับทำให้พื้นที่เราเหลือมากขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการปิดฟังก์ชันตรงนี้ทำยังไงกันบ้างครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็กดมาที่หัวข้อ Start ครับ กดมาที่ฟังก์ชันรูป Start นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นนะครับให้คุณเข้าไปที่หัวข้อ Application ครับ แล้วก็จะมี Option Function นะครับ ให้กดเข้าไปครับ ซึ่งเจ้าตัว Option Function เนี่ยจะติดตั้งมาจากทาง Windows เลยนะครับ ก็คือเขาจะมีมาหลายแบบเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเรื่องของฟอนต์ภาษา เรื่องของ Internet Explorer 11 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช้แล้วถูกไหมครับ จริงๆก็เราสามารถกดแล้วกด uninstall ออกไปได้เลยนะครับ บางอย่างที่เป็น Microsoft Quick Assistant นะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ เราใช้ไหม ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดเอาออกไปก็ได้ uninstall นะครับ หรือ บางคนเป็น PC เนี่ย Windows Hello Face เนี่ยไม่ได้ใช้ก็กด remove ออกไปก็ได้ครับ แล้วก็ Windows Media Player นะครับที่ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาออกไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็เอาฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้นะครับก็จะช่วยในการถ้าเกิดเราออกปุ๊บเนี่ยก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ไปนะครับ ถึงมันจะไม่เยอะ แต่อย่างน้อยก็คือถ้ามันไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ ครับ และนี่ก็คือการปิด Option Function ที่ไม่จำเป็นใน Windows 10 ออกไปนะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Windows 10 อยู่นะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามเรานะครับ หากอยากสนับสนุนเรานะครับ ช่วยกดติดตามเราเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ